แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้วแต่แม่เขาไม่เอา
ผมตีเนี่ย ง่ายๆเลย หมายเลขเจ็ดเนี่ย หมายเลขเจ็ดเนี่ยก็คือเลขที่มันจะหมายความถึงคำว่าเจ๊ง คุณสังเกตดูว่า เซเว่น มันยังต้องใส่คำว่าอีเลเว่นเลย ทำไมมันไม่ตั้งชื่อเซเว่น ทั้งๆที่คนเราเรียกเซเว่นแต่มันต้องใส่เซเว่นอีเลเว่น คือหมายเลขเจ็ดเนี่ยเป็นหมายเลขที่แย่ที่สุดในกระบวนการหมายเลขเอาคุณนับดูนะทางจีนเจ๊กหนอซาสี่โงลักฉิก คำว่าฉิกเนี่ย คือหมายความว่าชิบหาย นะเลขเจ็ดนี่คือเอาอย่างนี้ผมไม่อยากจะไปใส่ร้ายเขาหรอก แต่การจับเลขของทุกคนเนี่ยมันก็มีส่วนในการที่ส่งผลอย่างเช่นเวลาคุณไปหาเสียงเนี่ยถ้าคุณบอกเลขเจ็ดเนี่ยคุณก็ต้องชูอย่างนี้ถูกไหม ถูกไหมอ่าทีนี้การชูอย่างนี้เนี่ยคุณคิดดูแล้วกันว่าคุณก็ต้องชูสองมือถ้าคุณได้เลขเดียวชูนะชูมือเดียวมันก็ง่ายกว่าเช่นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า อย่างตอนนั้นน่ะผมได้เบอร์ห้า นะเวลาชูเนี่ยมันง่ายแต่คุณชูอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณจะหาว่าแหมเลขก็ยังจะเอาเรื่องเขาเอาอย่างนี้แล้วกันผมขออวยพรให้ทุกพรรคการเมือง ทุกพรรคการเมืองครับ จะไม่ว่าพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวจะหาว่าน้อยอกน้อยใจผม แต่ผมเนี่ยสื่อสารชัดเจนแล้ว ว่าการเมืองครั้งนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการที่คุณจะให้พรรคใดพรรคหนึ่งใช้กระสุนไปยิง นะแล้วคุณยิงดูแล้วกันนะว่าเลขเจ็ดเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะเลขที่สวยถ้าเลขแปดเนี่ย ผมดูว่าดีกว่าเพราะอะไรเพราะแปดนี่คือโป๊ยโป๊ยเซียนเซียนแปดคน เลขเก้าก็เก้าหน้า อ่ะคุณก็ดูแล้วกันเลขสิบแม่งชูสิบนิ้วเลย เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเลขเจ็ดเลขหกอย่างเงี้ย ไม่ค่อยดี
ใช่สวรรค์ชั้นเจ็ดหรอปะ
สวรรค์ชั้นเจ็ดมันมันมันจะได้เหรอเรียกว่าสวรรค์ชั้นเจ็ดอยู่ที่ไหนอ่ะ มันอยู่ที่ไหนสวรรค์ชั้นเจ็ดอ่ะ มันมีแต่นรกเจ็ดชั้นน่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นการสร้างสีสันให้เขาเป็นการสร้างกระแสครับ
โอเคดีแล้วล่ะ
เออยิ่งดีเข้าไปใหญ่ใช่
ก็คุณดีแล้วล่ะที่คุณคิดอย่างนั้นอ่าก็คุณคิดอย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะอะไรเพราะตอนหลังๆคุณก็อย่ามาร้องอย่ามา ขู่ผมถ้าสร้างสีสันให้จริงทำไมต้องมานั่งจะจะมาขู่ผมจะมาฟ้องผมสี่ร้อยเขตบ้างละคุณจะมานู่นนี่นั่นก็ดีแล้วล่ะครับผมมาสร้างสีสันให้คุณแล้วดูกันที่คะแนนแล้วกันว่าคะแนนคุณจะได้เท่าไหร่ นะเอาอย่างนี้ วันนี้เนี่ยผมไม่พูดละผมถือว่าเมื่อจับเบอร์ละก็ดีแล้วนะครับผมไม่ไปทำอะไรที่มัน อยู่นอกกฎหมายผมจะทำอยู่ในขอบเขตกฎหมายและสิทธิที่ผมพึงมีในรัฐธรรมนูญ ดังนั้นคุณว่าของคุณไปผมก็ว่าของผมนะครับ เป็นการต่อสู้ตามระบอบประชาธิปไตย คุณอย่าเล่นสกปรกผมไม่เล่นสกปรกอยู่แล้วเพราะผมตัวคนเดียว ฝากคำพูดผมระลึกไว้ถึงนายอนุทินนะครับ ถ้าคุณมั่นใจจริง กรุงเทพคุณต้องมีสสสักหนึ่งคนแต่ผมมั่นใจว่ากรุงเทพคุณจะไม่ได้
อืมเมื่อกี้ได้คุยกับคุณอนุทินเขาบอกว่ายังไม่เจอคุณชูวิทย์แต่ถ้าเจอก็จะเข้ามาคุยเพราะว่าคุยเป็นการปกติแล้วก็จะพูดคำว่าสวัสดีครับค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาครับผมไม่ได้ไปโกรธแค้นอะไรกับคุณอนุทิน ผมพูดถึงพรรคภูมิใจไทยผมไม่ได้พูดถึงคุณอนุทินคุณอนุทินเป็นเพียงกลจักรกลจักรหนึ่งซึ่งมีคนอยู่เบื้องหลังคุณอนุทินก็คือคุณเนวิน
อืม
ถ้าคุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคุณอนุทินจะต้องออกจากวงจรของคุณเนวินให้ได้
อืม
ถ้าคุณเนวินเตะตูดได้ ก็ผมก็ไม่เคยเจอละครับเด็กนักเรียนที่ไหนมันตั้งแต่เด็กยันโตคนที่จะเตะตูดคนที่เล็กกว่าไม่มีใครละครับที่เป็นเล็กไปเตะตูดผู้ใหญ่ ดังนั้นคุณอนุทินต้องเลิกเป็นคุณหนู คุณอนุทินจะต้องออกจากวงจรของคุณเนวินให้ได้ สังเกตง่ายๆครับ รัฐมนตรีของกระทรวงคมนาคมคุณอนุทินเป็นหัวหน้าพรรคคุณอนุทินกลับไม่ได้กระทรวงคมนาคมได้สาธารณสุข คุณเห็นไหม สังเกตง่ายๆว่าทำไมคมนาคมพรรคภูมิใจไทยถึงต้องเกาะตลอดก็เพราะเรื่องเกี่ยวโยงกับขาวกระโดงเห็นไหมครับ และคุณสังเกตไหมครับว่าการซุกหุ้นเนี่ย ที่นายศักดิ์สยามอ้างว่าสิบห้าวันโอ้ยผมมีหลักฐานพร้อมพอครบสิบห้าวันขอขยายอีกสามสิบวันรวมทั้งหมดสิบห้าบวกสามสิบ สี่สิบห้าวันและผมก็มั่นใจเลยว่าครบสามสิบวันตามที่กำหนดแล้วสี่สิบห้าวันแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนายศักดิ์สยามก็จะเลื่อนอีกวันอีกครั้งหนึ่งอีกสามสิบวัน เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าจะให้เกินวันที่สิบสี่ในวันเลือกตั้งไปก่อน ส่วนคนที่ไม่เข้าใจฝากเรียนไว้ด้วยที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเนี่ยเป็นการไม่รับครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยเขารับเขาหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว นะครับและผมฝากให้อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่ผมจะไปคนอย่างผมเนี่ยนะ ชัดเจน คุณเป็นพรรคการเมืองคุณเป็นนักการเมือง คุณดูถูกประชาชน นายศักดิ์สยามบอกผมไม่ได้ล้างหน้า ผมไม่ได้ล้างหน้าสติไม่สมประกอบ ผมเลยอยากจะตั้งคำถามนี้ว่าถ้าคุณคิดว่าประชาชนอย่างผมไม่สมประกอบ ผมถามว่าพวกคุณสมประกอบนักใช่ไหม สมประกอบแรกคือคุณเอากัญชาออกมาโดยที่ไม่ผ่านกฎหมาย และระบาดกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองสมประกอบนักใช่ไหมที่คุณมีรัฐมนตรีถูกพักงานมากที่สุด สมประกอบไหมที่คุณซื้อสสที่ขายตัวมากที่สุด สมประกอบไหมกับการที่คุณซุกหุ้น ใช้นอมินี สิ่งต่างๆเหล่านี้จะปรากฏออกมาในการเลือกตั้งวันที่สิบสี่โดยผมจะรณรงค์โดยผมไม่บอกว่าคุณจะต้องไปเลือกพรรคนู้นพรรคนี้และผมจะไม่ทำร้าย กับพรรคภูมิใจไทยโดยตรงผมจะขอวิพากษ์วิจารณ์เฉพาะนโยบายเท่านั้น ดังนั้นเล่นกันแบบแฟร์ๆอย่าเล่นแบบใต้ดิน ไปใช้ไอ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 ้เท่าเล่าเรื่องอย่างนี้บ้างละนะไปใช้คนโน้นคนนี้ คือเล่นกันแบบบนดินเล่นกันตามวิถีประชาธิปไตยผมขอฝากไว้เท่านี้ผมขอขอบพระคุณวันนี้ผมก็มาทำหน้าที่ของประชาชนเท่านั้น นะครับมาตั้งแต่ตีห้ากว่าทำความสะอาดอะไรต่างๆก็ขอให้คิดว่าผมเป็นสีสันจริงๆแล้วกัน เพราะเมื่อตอนที่ผมเลือกตั้งก็มีคนดูถูกผมอย่างนี้แล้วครับว่าผมเป็นสีสันแต่ปรากฏว่าพรรคภูมิใจไทย ทั้งพรรคอะ ในกรุงเทพอะ ปาร์ตี้ลิสต์ได้แค่ แปดพัน ในขณะที่ผมได้สามแสน ทั่วประเทศผมได้ล้านหนึ่งพรรคภูมิใจไทยได้ล้านหนึ่งแสนคุณคิดดูแล้วกันว่าใครเป็นสีสันใครใช้เงินเยอะกว่าใคร และขอเตือนว่าไอ้กระสุนคุณเนี่ย ของพรรคภูมิใจไทยของนายอนุทินมันจะด้าน มันจะด้านฮะกระสุนมันจะด้านเพราะผมเปิดยุทธศาสตร์กระแส ล้อมกระสุนครับขอบคุณครับ
ป๋าครับภูมิใจไทยมีคนเดียวที่ฟ้องป๋าคือเจ๊สำรวยฝากอะไรถึงเจ๊รวยวันนี้หน่อยครับวันนี้
เขาไม่มีความหมายที่ผมจะฝากหรอกครับ เพราะมันเป็นเด็กๆนะเป็นเด็กๆ
แต่เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ฟ้องป๋าครับ
คือคือฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับไปแล้วไง เอาไหม คืออยากจะแอคอาร์ต อยากจะแสดงบารมีอยากจะแสดงภาพนะอยากจะนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าแม่ นะอ่า ผมฝากไว้อย่างนี้แล้วกันว่าในพื้นที่อำนาจเจริญเนี่ยมีทั้งบ่อน มีทั้งบ่อนมีทั้งหวย มีทั้ง พนันออนไลน์ ชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยในอำนาจเจริญเนี่ยก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ผมไม่ยืนยันไม่บอกว่าเป็นใคร แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหารณรงค์หาเสียง ดังนั้นใครทำอะไรไว้ใครสร้างบารมีที่ผิดๆก็ต้องรับผิดชอบเอาเอง ส่วนวันนี้เนี่ยผมขอจบด้วยว่าก่อนที่ผมจะไป ผมจะพูดเรื่องสั้นๆเป็นนิยายอยู่เรื่องหนึ่ง นิยายเรื่องนี้ เป็นนิยายของเรื่องสัมภเวสี ซึ่งในขณะนี้เนี่ยมันฟื้น ฟื้นขึ้นมาโดยพวกคุณแต่มันจะจะลงหลุมเพราะผม ที่จะเอาลงหม้อใส่อาคมแล้วไปนองถ่วงน้ำ วันนี้คุณฟังคนแก้ตัวแก้ไปแก้มาผมไม่บอกว่าเป็นใคร แต่ผมยืนยันว่าเรื่องที่ผมพูดเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงตรงไหนคุณไปถามดูได้ว่าใคร ใครที่ผมเอ่ยถึงทุกคนออกมาโดยที่ผมไม่ต้องไปพูดอะไรเลยออกมาโต้ออกมาตอบนะครับ และคุณถามว่ารองหอหีบ คุณไปถามอีกคนหนึ่งแล้วกันว่ารองหอหีบ รองหอหีบอยู่ไหน อยู่ไซเบอร์ไซเบอร์ไหนสอบสวนกลางรองหอหีบเป็นใคร ใช่
คุณชูวิทย์หลังจากนี้เราจะเดินหน้ารณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรี
โอ้
จังหวัดแรก
การเมืองสีเทา และการต่อต้านกัญชาเสรี การเมืองสีเทานี่สำคัญนะครับ คุณอยากจะได้ไอ้สสที่เป็นโสเภณีขายตัวเยอะไหม เพราะว่ามีคนซื้อกันได้
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย